สวัสดีครับผม Prowee ครับวันนี้จะมาสอนเทคนิคในการที่เราจะ ทำยังไงให้เกิด speed เรื่องของความเร็วเพราะงั้นบางคนเนี่ยอยากตีไกลนะครับแต่ว่าการตีไกลเนี่ยมีอยู่สองอย่างเท่านั้นนะครับก็คือหนึ่งเรื่องความแม่นลูกกับ speed ความเร็วสองอย่างเท่านั้นครับเพราะงั้นวันนี้ Prowee แนะนำเรื่องของการ speed เรื่องของ speed ความเร็วนะครับเพราะงั้นเราให้จับไม้จับด้านนี้นะครับแล้วก็สวิงไม้ด้วยมือเดียวนะครับด้านซ้าย แล้วก็ขึ้นไม้นะครับจากนั้น downswing นะครับไม่เราเน้นการตีนะครับให้เราเน้นการหมุนสะโพกแล้ว สะบัดข้อมือให้เกิดเสียงให้เกิดเสียงดังนี้นะครับขึ้นแล้วก็สะโพก คลายข้อมือนะครับเพราะงั้นลองดูนะครับขึ้น สะบัดข้อมือนะครับ ให้เกิดเสียงดังนะครับขึ้นแล้วก็นึกถึงการหมุนสะโพกแล้วก็ สะบัดข้อมือนะครับขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้มีเสียงดัง นะ ตรงนี้ครับเราก็จะได้ เทคนิคในการ เพิ่มความเร็วของการหมุน หมุนเอวหรือหมุนไหล่นะครับในการสวิงลูก นะเพราะงั้นตรงนี้ลองไปทำดูครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ